การวัดประสิทธิภาพในมิติถัดมาคือการวัดประสิทธิภาพในมิติของต้นทุนหรือ cost กล่าวว่าการประเมินผลของการทำงานในคลังสินค้าหรือพื้นที่จัดเก็บเนี่ยส่วนใหญ่จะขึ้นกับตัวชี้วัดที่ไม่ใช่เงิน แม้ในคลังสินค้าหรือพื้นที่จัดเก็บมีความสำคัญทางกลยุทธ์ของห่วงโซ่อุปทานก็ตาม แต่ในกิจกรรมส่วนใหญ่จะอยู่ในส่วนระดับของผู้ปฏิบัติงานที่ไม่ก่อให้เกิดผลกำไรกับธุรกิจโดยตรง โดยคลังสินค้าเป็นเสมือนเครื่องคิดต้นทุนให้กับธุรกิจ คลังสินค้าเป็นกิจกรรมทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงทางนั้น ความเสี่ยงอาจมาจากการสูญเสียผลิตภัณฑ์ เช่น การเสื่อมสภาพของสินค้าที่ถูกเก็บไว้ในคลังจนมากเกินไป หรือนานเกินไป หรือเกิดความผันแปรทางด้านราคาของตัวสินค้านั้น ซึ่งมิติของต้นทุนนี้ถือได้ว่าเป็นมิติที่ท้าทายสำหรับผู้ประกอบการทางธุรกิจเป็นอย่างมาก ในเรื่องของแนวทางที่จะทำให้สต็อกสินค้ามีพร้อมโดยที่ไม่ใช้เงินจมไปกับธุรกิจ ดังนั้นตัวชี้วัดของการจัดการสินค้าคงคลังในมิติต้นทุนจะประกอบไปด้วย 1. ต้นทุนทางด้านแรงงาน หมายถึงค่าใช้จ่ายของบุคลากรหรือพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในคลังสินค้าหรือพื้นที่จัดเก็บของเรา 2. ต้นทุนในการสั่งซื้อหรือ ordering cost คือค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้าคงคลังที่ต้องการ ซึ่งจะแปรตามจำนวนครั้งของการสั่งซื้อ ถ้ายิ่งสั่งซื้อบ่อยเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น 3. ต้นทุนในการเก็บรักษาหรือ carrying cost คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเมื่อมีสินค้าคงคลัง และการเก็บรักษาสภาพให้อยู่ในสภาพเดิม สินค้าคงคลังพร้อมที่จะใช้งานได้ ซึ่งจะแปรตามปริมาณสินค้าคงคลังที่เราเก็บไว้ รวมถึงแปรตามระยะเวลาที่เราเก็บสินค้าไว้นานเท่าไหร่ด้วย ค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษานี้อาจได้แก่ต้นทุนที่เราเสียไปกับสินค้าที่มันไม่มีการเคลื่อนไหวเลย หรือที่เราเรียกว่า dead stock อาจเป็นค่าใช้จ่ายออกมาในรูปแบบของดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย ออกมาเป็นรูปแบบของเงินทุนจากการกู้ยืม หรืออาจเป็นค่าเสียโอกาสต่างๆ ถ้าเงินทุนนั้นเป็นส่วนของเจ้าของเอง หรือค่าคลังสินค้า ค่าไฟฟ้า ค่าใช้จ่ายสินค้าเสียหาย หรือหมดอายุเสื่อมสภาพจากการเก็บสินค้าไว้นานจนเกินไป 4. ต้นทุนเนื่องจากสินค้าขาดแคลนหรือ shortage cost คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการที่เรามีสินค้าไม่เพียงพอต่อการขาย เป็นเหตุให้ลูกค้าต้องยกเลิกคำสั่งซื้อของเราไป ทำให้ธุรกิจขาดรายได้ที่ควรจะได้ ทำให้บริษัทเกิดการเสียชื่อเสียง และกระบวนการการผลิตบางครั้งเกิดการหยุดชะงัก เกิดการว่างงานของเครื่องจักรหรือพนักงานของเราเอง ค่าใช้จ่ายเหล่านี้จะแปรผกผันกับปริมาณสินค้าคงคลังที่เราถือไว้ ถ้าถือสินค้าไว้มากจะไม่เกิดการขาดแคลน แต่ถ้าถือสินค้าไว้น้อย ก็อาจเกิดโอกาสที่ทำให้เกิดการขาดแคลนได้มากกว่า และมีค่าใช้จ่ายเนื่องจากสินค้าขาดแคลนเกิดขึ้น อีกหนึ่งตัวชี้วัดที่นิยมใช้นอกเหนือจาก 3 ตัวชี้วัดที่เราพูดถึงไป นั่นคือการวัดผลงานด้านผลิตภาพหรือเราเรียกว่า productivity ซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กับมิติก่อนหน้าเลยสำหรับการจัดการคลังสินค้าที่ดี มีผลสืบเนื่องมาจากระดับการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรหรือสินทรัพย์ที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าที่สุด ซึ่งตัวชี้วัดด้านผลิตภาพนี้ จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป โดยที่นิยมใช้จะประกอบไปด้วย ผลิตภาพด้านแรงงาน หมายถึงอัตราส่วนของจำนวนรายการทั้งหมดที่จัดการได้ เทียบกับปริมาณชั่วโมงของการทำงานแรงงานในพื้นที่ของเรา กำลังความสามารถในการจัดส่ง หมายถึงจำนวนสินค้าทั้งหมดที่จัดส่งตามช่วงเวลาที่เราประมาณการ อัตราการจัดส่งสินค้าหรือจัดเตรียมสินค้า หมายถึงจำนวนผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ทำการบรรจุลงในหีบห่อหรือบรรจุภัณฑ์ได้เทียบต่อชั่วโมงแรงงานของเรา การใช้งานคลังสินค้า หมายถึงความจุของคลังสินค้าเฉลี่ยที่ใช้ในช่วงเวลาที่กำหนด การใช้พื้นที่สินค้าคงคลัง หมายถึงอัตราพื้นที่ที่ใช้เก็บสินค้าที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพื้นที่ทั้งหมดของเรา การใช้พื้นที่ขาออก หมายถึงการใช้พื้นที่ภายในคลังสินค้า ที่สำหรับเรียกคำสั่งซื้อ การบรรจุ และการจัดส่งสินค้านั้น ผลประกอบการ หมายถึงอัตราส่วนระหว่างต้นทุนสินค้าที่ขายได้ และสินค้าคงคลังเฉลี่ย เหล่านี้คือวิธีการในการวัดประสิทธิภาพในการทำงานของพื้นที่จัดเก็บของเรา ซึ่งเราสามารถใช้ในการเปรียบเทียบก่อนและหลังการเปลี่ยนแปลงได้ หรือแม้กระทั่งต้องการทราบว่าประสิทธิภาพณปัจจุบันเป็นยังไง จะสามารถใช้การวัดประสิทธิภาพเหล่านี้ได้ครับ